สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เมย์อยู่ในป่าแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูเห็นไหม อยู่ในป่าแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะเดินเข้าไป แต่จะให้เพื่อนๆดูวิวรอบนอกก่อนเนาะ เห็นไหมคะ นี่ทางเข้า ไม่จะหมุนเนาะ นี่ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินเข้าไปข้างในนี้กัน เราจะเดินเข้าไปข้างในนี้กันนะทุกคน วันนี้อากาศคือดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เมย์จะพาทุกคนเดินเข้าไปในนี้นะ ได้เห็ดหรือไม่ได้เห็ดไม่ต้องคาดหวังนะ เดินเอามันเดินเอาออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าอากาศดีวันนี้นะ ทะลุ สิบแปด สิบเก้า องศาไปเลยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันนะคะ พาเดินเข้าไปข้างในเห็นไหมคะ ตลอดทางก็จะเป็นต้นสนนะ ทางระหว่างนี้เลย โอ้ยคือธรรมชาติดีมากๆเลยนะคะ ตะกี้เดินดูหน่อยหนึ่งนะทุกคน เห็ดคอนตาแลนหรือว่า เห็ดมันปูภาษาไทยนะ เริ่มออกแล้วนะ ยังเล็กอยู่เลยนะ แต่ว่าไม่เก็บนะ มันเป็นเนินทุกคน เหนื่อย โอเค เดี๋ยวเมย์พาเดินเข้าไปข้างในถึงแล้ว เดี๋ยวเมย์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ อยากให้เพื่อนๆเห็น เห็นไหมทุกคนมันเป็นเนิน แล้วเดินขึ้นเนินนะเหนื่อยมากๆเลยนะ สนล้อมรอบเลยนะ เหนื่อยเดินขึ้นเนิน เดินยังครึ่งทางแล้วนะ เป็นธรรมชาติที่ดีมากๆเลย เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปตรงนี้กันเนาะ ตรงเนินนี่แหละ ไป เห็นไหมคะ ดอกไม้คือสวยมาก ธรรมชาติคือดีมากๆเลยนะ อ่ะ พาเข้าไปข้างใน ไม่ต้องคาดหวังนะว่าจะได้เห็ดหรือไม่ได้เห็ด ไม่ต้องคาดหวังนะ เดินเอามันทุกคน ก็ต้องก้มๆเงยๆหน่อยนะ เพราะกิ่งไม้เยอะ เห็นไหม ทะลุมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นที่โล่งหน่อยนะ โอเค ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ เลิศเลอ โอเค พักตรงนี้สักหน่อย คือบรรยากาศดีนะคะ เดี๋ยวพักตรงนี้สักหน่อยเนาะ บรรยากาศคือดีมากๆเลยนะทุกคน เก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากค่ะ ธรรมชาติดีมากเลยทุกคน อยากจะให้เห็น จุดนี้ประมาณนี้แหละค่ะ เก็บมาให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวถ้าเจอเห็ดเดี๋ยวลงคลิปให้นะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ